ติ่งทองพบกับพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัย นี่ก็บรรยากาศชาวต่างชาติ วันนี้พูดแล้วตกใจคุณน็อตชาวต่างชาติสามร้อยเก้าสิบ
อือหือถือว่าทะลุเลย
อ่าทะลุวันนี้ยอดทะลุล้านนะครับ
ครับ
สงสัยแฟนมวยเก็บกดมาจากราชดำเนินหรือเปล่า ไม่ได้มีมวยดูไง
ก็ดูดูเผื่อพรุ่งนี้
เอ้าถ้าไม่ได้ดูพุธพฤหัสพฤหัสมีมวยนะครับเทพประสิทธิ์ไปดูที่เวทีได้เลย
อืม ครับ
เวทีเทพประสิทธิ์พัทยาหรือใครไม่สะดวกหน้าตู้มีครับ นะมีเลทด้วยนะฮะก็ไปติดตามกันได้
ก็เวลาสามทุ่มทุกวันพฤหัสบดี
ใช่ ใครสนใจก็ไปดูที่เทพประสิทธิ์ได้เลยต้องบอกว่าได้เสียจริงๆที่นู่น
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นการยกพล การระหว่างนักมวยกัมพูชากับนักมวยไทย
ในวันพฤหัสบดีที่ถึงนี้นะ
ครับใครจะมีข้อพิพาทอย่างไรไม่สนแต่เรื่องกีฬานี่ถือว่าเป็นพันธมิตร
ครับ
นะครับ
มาดูคู่รองในวันนี้ก่อนครับ โชคนำชัย ศิษย์จ่ากุ้งครับ เจอกับเพชรบ้านแขก ส.สมหมาย พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ก็ประวัติครับโชคนำชัยชื่อจริงว่าโชคชัยสิวประโคนครับ ปีนี้ ยี่สิบสอง บ้านเกิดนี่บุรีรัมย์ครับ
ครับ
ค่าตัวไฟล่าสุดนี่ได้ไว้ หกหมื่น บาท ส่วนเพชรบ้านแขกครับ ชื่อจริงว่ามาโนชจิตประภัยครับ ปีนี้อายุเท่ากันเลยครับ ยี่สิบสอง บ้านเกิดนี่นครศรีธรรมราชครับ ค่าตัวไฟล่าสุดได้ไว้ ห้าหมื่น บาท
เอาละครับ มวยเข่าครับโชคนำชัยเพชรบ้านแขกนี่ในก็ได้ครับ เป็นต้องบอกเป็นมือขวาของเสกสรรอขวัญเมือง
ปัจจุบันเป็นอยู่
ลูกพี่เขานี่โอ้โหชนะน็อกมาสองไฟแล้ว
ครับ
แล้วชนะน็อกตัวไม่ธรรมดาเลยนะ
ก็ ใช่ครับ
ล่าสุดชนะน็อกเป็นเอกเลยนะเสกสรรเนี่ย
เพชรบ้านแขกเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเสกสรรนะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลยเหรอ
ลูกพี่ลูกน้องเลยครับ
ครับ แต่แต่ลูกพี่เขาชนะไปแล้วไง วันนี้มาดูลูกน้องเลยครับ โชคนำชัยฟอร์มหลังนี่ก็ชนะเพชรบ้านแขกตัวนี้แหละครับ ก็เจอมาไฟล่าสุดมันยังเคืองตาอยู่เพชรบ้านแขก
ไฟล่าสุดนี่หมดสี่ยกเพชรบ้านแขกเป็นต่อเกือบสิบช่วงตัว
ครับเจอกันที่ราชดำเนินครับ
แต่ยกสุดท้ายนี่โชคนำชัยมาทำได้ครับ เตะก้านคอ แล้วก็พลิกสถานการณ์เอาชนะได้แบบแฟนมวยหลายคนนี่ตาค้างเลย
ครับ
เลยทำให้ข้องใจคาใจครับ ต้องล้างตาในวันนี้เลยครับ คู่นี้ต้องดูยาวๆครับ เพราะว่าเป็นมวยเข่าด้วยกัน ดูในเลยครับว่าใครจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ากัน นี่เลยครับ มาปุ๊บก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เสียบกันอย่างเดียว
วันนี้ดูอาวุธนี่แหละครับมวยเข่าครับโชคนำชัยวันนี้มีบ้านขายบ้านไหม
มีครับ สโลแกนไม่เคยลืม
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับ สโลแกนโชคนำชัยประจำตัวเลย
ต้องมาดูว่าวันนี้นี่สาวกแฟนคลับของโชคนำชัยนี่จะสมหวังหรือเปล่า
ครับ จะนั่งรถเมล์ฟรีหรือเปล่า
<laughs> นี่ครับมาปุ๊บก็ตีเลยครับ แต่ตั้งกำแพงเสียบไว้ครับทางด้านเพชรบ้านแขก
เลยเปิดขึ้นมาโชคนำชัยได้เปรียบห้าต่อสี่ด้วยครับ
นี่ครับเสียบแล้วคาไว้เลยครับโชคนำชัยตีซ้าย
สองยกที่แฟนมวยเขายังดูทิศทางลงมาอยู่เลยครับ
คู่นี้ต้องดูยาวๆครับ
มีประเภทหนังชีวิตนะดูยาวๆครับ
ประมาณซีรีส์ นี่ครับเตะซ้าย โชคนำชัยชื่อเล่นว่าบอย ส่วนเพชรบ้านแขกนี่บู
ครับ
บอใบไม้เหมือนกันครับ คู่นี้อาวุธมวยนี่ถือว่าใกล้เคียงกัน แค่ถนัดคนละฝั่งครับโชคนำชัยนี่ขวาเพชรบ้านแขกซ้ายนี่ครับเสียบขวาเข้าไปแล้ว พยายามล็อกเสียบขวาไปอีกทีครับเพชรบ้านแขก นี่ครับยัดคืนมาโชคนำชัย ถ้ามวยเข่าด้วยกันไม่กลัวอยู่แล้วครับโชคนำชัย ก็เสียบคนละทีสองทีนี่ครับเสียบซ้ายมา โชคนำชัยพยายามจะไล่แขนอยู่ตีขวาเสียบซ้ายต่อยหมัดเหมือนกันครับเพชรบ้านแขก หมดยกที่สามครับ
เอาละครับ ผ่านไปสามยกครับตอนนี้ ต้องบอกว่า ทางด้านโชคนำชัยได้เปรียบเจ็ดต่อสี่
นี่ครับคุณสุนทรอู่ทอง ก็ติวเข้มสิทธิ์รักเลยครับ ตกเป็นรองแล้วตอนนี้
ครับ
อ่ะมาดูยกที่สี่กันต่อเลยครับ มาปุ๊บก็ล็อกในเสียบขวาเข้าไป นี่ครับตีซ้ายเสียบขวามาเพชรบ้านแขกคู่นี้แลกกันวงในตลอดต้องมาวัดกันที่ความแข็งแกร่งแล้วครับ ใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันนี่ครับเสียบซ้าย เสียบซ้ายอีกทีครับ เพชรบ้านแขกดันออกไปเตะซ้ายเตะขวาจับได้เกี่ยวล่างล้มลงไปครับ
ทำได้ดีครับโชคนำชัยก้มหน้าก้มตาหาเป้าอยู่โดนแข้งซ้ายเข้าไปครับกรรมการอุดมดีกระจ่างนะครับตอนนี้นี่จ้องเขม็งเลยอย่าทำผิดกติกานะครับ ไม่ไม่งั้นตกใจเสียงแกดัง
นี่จับแล้วเสียบขวาเข้าไปเตะขวาเพชรบ้านแขก โชคนำชัยพยายามจะล็อกอยู่ตีขวา นี่ครับตีแต่ก็ยังถือว่าตีไม่เจ็บครับ
ครับ
นี่ครับตีขวาหักมา นี่โอ้โหอีดอกนี้ ตีแล้วแกเหนียวคอไว้เลย
โอ้โหล็อกเอาไว้ก่อน
พยายามเดินครับโชคนำชัยเสียบซ้ายหัก เพชรบ้านแขกเตะซ้าย นี่ครับเตะขวามายังติดอยู่ นี่หัก
อ้าวโอ้โหนี่บิดลงไปดื้อๆเลยครับ
โอ้โหเหลี่ยมตัวดีเหลือเกินเพชรบ้านแขก
เอาละครับล็อกบนครับกระตุกมา โอ้ยสาดซ้ายนี่เอาความดุดันมาจากเสกสรรเลยเนี่ยคุณออส กระหัวแต่ละดอกเนี่ย
วันนี้ดูเลย
เจ็บเจ็บทั้งนั้นครับ
นี่ครับเตะขวาคืนขวาครับ
โชคนำชัยเลยจะจับไม่ได้ซะแล้วครับแบบนี้ลำบากครับ
ยกนี้ดูว่าโชคนำชัยที่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ
ครับ
เพชรบ้านแขกนี่เตะซ้ายเป็นเข้า จะยังไงครับโอ้โหเตะขวาแล้วดึงตัวหลบสวยงามครับ นี่ครับเตะขวามาแต่มันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับเตะซ้ายเพชรบ้านแขก นี่เดินวางแข้งขวาสองทีสามที
อืมยังบังครับโชคนำชัยเดินต่อครับ เพชรบ้านแขกคุมเกมแล้วเตะซ้ายเอ้า
เอ้า
เอาโอ้ยหยุดไปพัก
โอ้โหโดนกระจับหรือเปล่าครับ
ไม่รู้อะครับแต่รู้ว่าโดนแล้วสะดุ้งครับ โอ้โห แม่เขตปลอดอาวุธหรือเปล่า
อือหือ
แม่โดนเข้าไปแล้วหยุดเลยครับ ว่าแต่ยกนี้ ต้องบอกว่าทางด้าน เพชรบ้านแขกดีเหลือเกินแล้วครับ แม่ ไปเจ็ดช่วงตัวเลยครับพลิกครับ
มาเสียอาการในช่วงท้ายๆครับสำหรับโชคนำชัย โอ้โหสถานการณ์พลิกแล้วครับ ต้องมาดูครับว่าจะเหมือนภาคแรกที่เจอกันหรือเปล่าครับ
ครับ
เพชรบ้านแขกนี่ได้เปรียบหลังหมดยกสี่ก็ประมาณนี้เลยครับ เจ็ดแปด ช่วงตัว
คือมันยังไม่แน่ไม่นอนล่ะครับบัตรมวยดูกันจนกว่ากรรมการจะชูมือ
เอาแล้วครับเกี่ยวล่างล้มลงไปเหมือนกันครับทางด้านเพชรบ้านแขก
<laughs> วันนี้มีสิทธิ์หาอีกแล้วครับ
โชคนำชัยเดินเลยครับแต่โดนแข้งไป ยังยึกยักยึกยักอยู่ครับ เดินวางแข้งขวาแลกแข้งกัน พยายามจะวางแข้งครับแต่ก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่เตะขวา ท่านรองจะมีเฮเหมือนไฟที่แล้วหรือเปล่าครับนี่ครับเตะซ้าย ต้องทำให้เยอะๆครับ นี่ครับเตะขวาแต่ก็ยังติดบังของทางด้านเพชรบ้านแขก
เอาละครับเดินหาครับ โอ้โหแล้วก็เสียหลักโอ้โหแม่ลูกนี้
หลักเหลี่ยมชักจะไม่ค่อยดีครับ
แม่ ครับ
แต่ก็ยังเดินอยู่สำหรับทางด้านโชคนำชัย ปัจจุบันนี่แฟนเพิ่งจะท้องนะ ถือว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับโชคนำชัย ท้องได้สามเดือนแล้ว พยายามเดินไล่ไป
โชคนำชัยท้องเหรอฮะ
ภรรยาครับ
<laughs>
อะไรครับเดินต่อยหมัดแต่โดนดักเข่า ล็อกแล้วก็ตีไม่ได้ครับ
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้เพชรบ้านแขกไปไกลแล้วครับ
สถานการณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าสถานการณ์แตะมือ เรียบร้อยครับเกมจบครับแบบนี้ โอ้โหโชคนำชัยพยายามแล้วครับ กรรมการอุดมครับรวบรวมคะแนนชูมือให้กับเพชรบ้านแขก ส.สมหมายครับ ล้างแค้นสำเร็จแล้วนะโดยการชนะคะแนนโชคนำชัย Sitjakung นะครับด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบเจ็ด คะแนนสองเสียงแล้วก็ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด หนึ่งเสียงครับ